หลังจากได้ท่อหดสีแล้วแบบนี้เราจะมาแต่งด้วยท่อหดใสเอ้ยท่อหดสีอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเคลือบด้วยท่อหดใสอีกทีหนึ่งนะครับ มาเรามาแต่งกันเลยนะครับ ก็จะใส่แบบนี้นะครับดำคาดแดงนะครับ ตอกสำหรับตอกก้านลานผสมนะครับ ยาวไปนะครับยาวไปก็ตัดออกหน่อย อ่าสำหรับอีกข้างหนึ่งก็แต่งเหมือนกันนะครับ น้ำเงินคาดแดงนะน้ำเงินคาดแดงนะครับ จะเป็นตอกอ่าเม็ดแดงนะครับ น้ำเงินคาดแดง ดำคาดแดงก็จะเป็นตอกผสมนะอ่าโอเค มาเรามาทำต่อเลยทำต่อให้เสร็จนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะได้เคลือบด้วยท่อหดไซส์เลยนะก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่าก็จะได้แบบนี้นะครับ ไป คราวนี้เราจะมาเคลือบด้วยท่อหดใสอีกทีหนึ่งโทรศัพท์เจ้าเถา
โอ้ยบ่แม่นพ่อใหญ่ไข่บ่คือบ่รับ
ไม่จักเลี้ยวจักไผแล้วข้าเฮ็ดงานอยู่ผู้ใดล่ะครับแม่นอยู่บ่
อืมเดี๋ยวก็บ่คล้องเลย
มาใส่ท่อหดใสอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ ผมจะเคลือบด้วยท่อหดใสทีหนึ่งนะครับ เพื่อความคงทนแข็งแรงนะครับ แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยนะครับ ใส่ด้วยท่อหดใสเคลือบอีกชั้นหนึ่งนะครับ ท่อหดใสนะครับ
แม่นี่เฮ็ดจังไดบัดนี้ น้ำเต็มทงบ่ ท่วมท่วมฮอดหญ้าว่าซั่นเฒ่า
บ้า ให้ไดให้ไดท่วมท่วมสู้ให้ติ
ท่วมสู่ไร่บ่พ่อใหญ่
ฮะ อันไหนก็
โอ้จอดอยู่เทิงเถียงเดี๋ยวไปแค่ผาบๆติ
มันแม่นอยู่บ่มันสิมีสู้ให้อยู่บ่น้ำมันมีแต่ให้ป่าอ้อยไหลลงหั่นล่ะจักหน่อยมันก็บก คู่มันขาดอยู่ ไถให้น้อยๆเทิงๆพุ่นก่อน
เพิ่นว่าไถให้เทิงก่อนซั่นนะ เทิง ศีรษะพุ่นแหม
ให้น้อยๆเห็นไหมครับ มันสิมีแต่ให้ ฮะ เป็นหยังเกาะ
รถสิบ่คาบ
เอา เต็มหมดจังได๋เดี๋ยวมันคือสิมีมาแต่ไสน้ำมันมาแต่น้ำป่าอ้อยติ
อ๋อฝนตกแหม เออออกไปเบิ่งซะก่อน
ห้วย